สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ที่เอ่อพวกทูเกตหรือว่าพวก เอช เค เขาจะมา raid บ้านผมนะ หลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นผ่านไปเนี่ยคือพวกผมก็ได้เตรียมเซตเตรียมของกันเพื่อที่จะไปเล่นที่บ้าน เอช เค นะเหมือนว่าเราจะไปยิงป่วนเล่นๆแล้วทีนี้เราก็จะย้ายเซิร์ฟนะเพราะว่าตอนแรกเรากะว่าเราจะไปอยู่แล้วแต่คือเราก็ยังอยากสนุกอยู่นิดหน่อยเพราะว่าระเบิดที่บ้านผมมันมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะผมกะว่าจะไปแปะป่วนเล่นแล้วก็คือกะว่าใช้ของให้หมดแล้วผมก็ย้ายอ่ะผมก็เลยโอเคเดี๋ยวก็ไปเล่นกันนิดๆหน่อยๆก็ได้สถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยกระป๋องที่มันขับมาบ้านเราตอนแรกอ่ะ
งั้นก็พวกผมมันรถกระป๋องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยไทยอยู่ในแคน
เฮ้ย
ไทยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไทยหน้าเราพี่ไทยหน้าเรา
รถไอสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอช เค สิบเอ็ด เอช เค
เอ้ยพี่ไทยเต็มเลยพี่ไทยลงรถพี่ไทย
ไป ไปก่อนแล้วน้อง
โอ้ยแล้วพี่ไทยทิ้งกูไอ้ที่ขาพี่ไทย
ลงลงลง ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ไปก่อนแล้วน้อง
โอ้ยทิ้งกูไม่เอาทรงเลย
ลงหนึ่งลงหนึ่งแล้ว บนรถบนรถบนรถไปยิงไปยิงไปยิงมันบนรถดิ
ไปไปวางวางขับไปดิ
เนี่ยพี่อยู่ข้างหน้า
ขับดิเดี๋ยวหลุดขับดิ เออสวยน้อง ว่ากูเด้งไงก็เด้งไอ้เนี่ยแม่งเสือกเอ้ยพี่ไทยหน้าเราพี่ไทยหน้าเรา
ล่วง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 เฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วง
ดึงน้ำมันละ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ตายยิงกู เอาเลยพี่เอาเลยพี่ตายยิงกู
โทษโทษโทษดึงดึงกดดึงน้ำมัน
โอ้ยไอ้ตา
โคตรมัวเลย
ไม่ได้ค่ะผมปั๊มยาไม่ได้ค่ะผมปั๊มยา
เฮ้ยเฮ้ยของของแคมป์เฮ้ยไปดูไปดูไปดูกล่องรถดิกล่องรถมันมีอะไรวะทำไมมันพกของทำแคมป์เยอะจังอะ
เดี๋ยวเราดูให้ดูให้พี่
อุ้ยชุดมันเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันใส่ชุดพลังงาน
ไม่มีอะไรเลยพี่
โคตรมั่วโคตรมั่ว
เด็กเด็ก
ปั๊มปั๊มเบ้ปาก
แถว
พี่พี่ขอเก็บชุดพลังงานใส่
แตกใช่ป่ะใช่ไหมถ้ามันตก
ตาขึ้นแคมป์ตาขึ้นแคมป์เดี๋ยวขึ้นแคมป์เลยน้องไปต่อเลย
แคมพลังงานเลย
ไปยิงล้อรถแม่งก่อนดิ
แคมป์ขึ้นแคมป์พลังงานแล้วแคมป์ขึ้นแคมป์พลังงานแล้ว
พี่ไทยยิงล้อพี่ไทยยิงล้อ
แคมป์พลังงานก็มา นี่เราทำแคมป์ต่อ
ไอ้เหี้ยหลอน แคมป์พลังงานก็มากูเฮ้ยมันอัดบ้อง
ผมเองผมเอง
จ้าจ้าจ้าพี่เฟิร์สขึ้นแคมป์นี่ตรงพี่เลยตรงที่หลา
ไม่ไม่ไม่เฟิร์สซ้ายมือไม่แคมป์ผมนะ
ฮะสรุปขึ้นตรงไหนอ่ะ
แคมป์ผมน่ะ
เออแคมป์เอง
เฮ้ยเปิดเปิดป้อมแล้วเปิดป้อมแล้วเปิดป้อมแล้ว
เอ้าเอ้าไอ้โจโจ้ไอ้โจโจ้เด็กไอ้นี่นี่หว่าพี่แม็กเด็กมันนี่หว่าโจโจ้อะ โจโจ้โจโจ้เด็กฟาร์มแร่โจโจ้
หัวเราะหลอนกันเลย
พี่เฟิร์สนี่หน่อยเฟิร์สพี่เฟิร์ส
มีกว่าคนดูดกัญชา
พี่เฟิร์สมาวาง
ไอ้หวานขอลูกใต้ยังด่ากูอ่ะ
เฮ้ย
พี่พี่เมาพี่เมานี่ด้วยปากกา
ผมผมโลกเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่พี่ยิงไอ้หวานไปโคตรเยอะเลยอ่ะโทษโทษไอ้หวาน
หน่อยครับบนล็อกหน่อย
แม็กแม็กแม็กเอาเอาเหล็กไปน้องได้เหล็กครับ
เจ๊บิ๊กตรงนี้บ้านใครวะ
นี่มาปืนมาปืนมาปืน
ทำเป็นนี่
สร้าง แคมป์ไม่แม็ก
อะไรนะ
แม็กมันยิงเลย
นี่อุ้ยอุ้ย snipe snipe
เอาเอาปืนแล้วนะผมไม่เก็บเอาปืนแล้วนะผมไม่เก็บผมอยากใช้
ไม่มี
พี่เฟิร์สวางให้หน่อยพี่เฟิร์สวางให้หน่อยสองเตียง
ครับครับ
วางวางเตียงนึงพี่เฟิร์สมัน raid บ้านไหนอ่ะมัน raid เมาวิวเอเค raid เมาวิวอยู่ปะ
เออว่ะ
เราก็ raid แม่งเลย
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เฮ้ยจังหวะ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 นี้
มามาไอ้บ้านมา
raid บ้าน
ย้ายแคมป์ไปเมาบิว
ไม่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 เอาแคมป์นี้เอาแคมป์นี้
เลย
เอาใส่ผิด
เอาแคมป์นี้เลยคือผมต้องบอกว่าเออผมตั้งใจจะมายิงเล่นจริงๆนะแต่เพิ่นว่าเขาไม่อยู่บ้านนั่นเองคือเหมือนว่าเขาขนของไป raid บ้านเหรียญอีกเอออีกอีกบ้านหนึ่งอยู่นะผมก็เลยจะใช้ช่องว่างตรงเนี้ยจะลอง raid บ้านเขาดูคือทั้งบ้านผมมีผงขาวแค่สองร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงว่าจะแตกไม่แตกเราจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน
โอ้มันตาปะนี่
อ่าฮ่า
เฮ้ยพี่ต้ามีตัวอยู่ในกรงตัวในกรงฟังผมพี่ต้า
ตรงไหน
เนี่ยเห็นป่ะหอผมอ่ะ
โดนกูแน่พี่ต้าชิงบิวพี่ต้าชิงบิวเร็วน้องมาแล้วเปิดผม
รถใครอ่ะ
ผมเองผมเอง
นึงนึงไอหวานไอหวานคุมคุมนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเช็คบิวก่อน
เอ้ย
ผมเด้งผมไม่ได้ผมเด้งเด้งแล้ว
หอหน้าที่พี่ต้าไม่ใช่หอหน้าที่หอซ้ายสุดอะริมน้ำอ่ะ
พี่เฟิร์สอ่ะพี่เฟิร์สนั่งแคมป์อ่ะ
แสดงว่าบิวบิวบิวบ้านมันอยู่ข้างใน
มันเปิดป้อม
ไม่มันมี
ต้ามันเปิดป้อมป้อม
มันมีตรงหอบิวนึง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่บิวนั้นแหละเช็คดู
มันเปิดป้อมทุกป้อมนะ
เจอเจอป่ะพี่ต้า
แป๊บนึงนะ
เลนเสร็จไม่มีบ้านนี่อ่ะ
สี่
ลูกกงเหรอลูกกงเหรอลูกกงเหรอ
นี่ไม่หินมาเยอะป่ะ
หนึ่ง
เลนเสร็จไม่มีบ้านที่กูฮาเลยนะ
สี่
บิ๊กอัพให้หน่อยดิ
ห้า
เอาแม่บ้านเฮ้ยหัวแคนไม่ใช่หัวบิ้วอ่ะจัดดิอะไรอ่ะ
เฮ้ยในหอในหอเนี่ยแหละ แต่ว่า
ในหอ
นี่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 ว่าว่าผนังนี้แน่เลย
เอาระเบิดไประเบิดไป
หรือเปล่าวะ
ไม่ต้องเช็ค slope ก่อนเดี๋ยว
ไม่ใช่มันอยู่มันอยู่มันอยู่บล็อกเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าไม่
มันไม่มี slope พี่ชั้นแรกมันเป็นทางขึ้น
แสดงว่าฝั่งนี้อะดิแต่มันมีป้อมปืนอะดิ อ๋อใช่ใช่
ตรงตรงข้ามนี่ก็บ้านมันเลยเนี่ย โอ้แล้วบ้านโดนแล้วมันนี่ปล่อยตัวมาแน่
ดูดิดูดิข้างใน ข้างในเป็นอะไรวะ
โลกโลกใหญ่โลกใหญ่ฝั่งนู้นโลกใหญ่
ไปเรื่อยๆจะไม่จะไม่อยากเข้าบ้านแล้ว เราเฝ้าแล้วพี่เรา เดี๋ยววะ
ชั้นบนแน่เลยว่ะแม็ก
เอาเอ็มดีนี่ว่ะ
ชั้นบนแม็กชั้นบนเลยว่ะ
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วเต็มบ้านเลยเชื่อ
สามแม็กแม็กแม็กเอาได้เอาได้แปดสามลูกดิ
ได้สองลูกว่ะได้สองลูกครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจที่สิบห้าลูกแม็กใจที่สิบห้า
มามาดิมาดิ
มีใครไปห่ออีกห่อหนึ่งป่ะ
มาดิบิ๊กมา
ป้อมปืนอ่ะหอตรงนี้ก็ป้อมปืนอะไรเนี่ยป้อมซ้อมป้อมซ้อม
นี่ห้องห้องห้องนี้แม็กแม็กแม็กประตูดิสี่ลูกดิลองลองลองดูห้องนี้
ไม่ประตูนี้มันเข้าไปเข้าไปบ้านเข้าบ้าน
อ่าแป๊บนึงงั้นงั้นพี่งั้นพี่ขอพี่ขอบินดูก่อนนะ
คุมหลังให้คุมหลังให้
โอ้ยโดนบ้านแตกบ้านแตกเฮ้ยประตูไฮว่ะไฮว่ะใช่วะ
เอานึงเอานึงพี่เช็คก่อน
วานพี่
ประตูไฮได้ที่พี่เจ็ดลูก
เฮ้ยแม็กห้องโล่งแม็ก ประตูไฮเหรอ
มามา
เฮ้ยประตูไฮมันมีมันมี slope ด้วยว่ะ
บิ๊กบิ๊กมีที่ยัง
ไม่มีพี่
แม็กแม็กแม็กได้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 เจาะไปดูตรงนี้ก่อนนะ
ออกออกพี่ดาวลงมา
สี่ลูกสี่ลูก แม็กหลังเองใครอะ
แม็กแม็กแม็ก
เพื่อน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 
ไปเลยยิงไปเลย
เจอปะเจอปะ
ไม่รู้ไม่รู้พี่พี่ดูดิบอลเจ้า
ใครใคร
อุ้ยของเต็มเลยไม่ใช่บิว
ว่างไหมครับ
บิวอยู่บนหัวนี่แหละ
แม็ก
ของของเดฟของของเดฟเพียบเลย
แม็กฟังพี่หน่อย
โอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเจ้านะผมจะแบบบน
แป๊บนึง
มาลงมาลงมา
แต่เลยแต่เลยแต่เลย
ตายตาย
ใจขอของเธอ
ใช่ปะ
ไม่ออกไม่แตกไม่ตัด
อีกลูกอีกลูกอีกลูก อีกลูกนึง เออ
แตก
บิวแตกบิวแตก
บิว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 
แตกหรือแตกยึดป้อมปืนได้ยึดป้อมปืนเลยเนี่ยป้อมปืนตรงเนี้ย
ตั้งตั้งบิวได้ปะ
หัวพี่หัว
อุ้ยเก็บของเก็บของเร็วของโคตรเยอะ ของเดฟของเดฟ
บ้านแตก
อุ้ย
บ้านแตก
เอาไว้เอาไว้เติมเอาไว้เติมเอาไว้เติมเก็บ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  ใส่ตัวให้หมด
กำลัง
ค่อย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  raid ค่อยค่อย raid เก็บเก็บเสร็จเข้าแคมป์เก็บเสร็จเข้าแคมป์ ไป
ไม่เคยได้ยินเสียงกีตาร์เสียงลงแบบนี้มานานแล้ว
ระเบิดเราคือเขาเรียกว่าระระเบิดเราไม่พอที่จะ raid บ้านเขาทางหลังแตกหรอกมั้ง
ตั้งบิวหน่อยตั้งบิวหน่อยตั้งบิวหน่อย
เราเอาที่ของเดฟก็พอ
ไม่มีไม้เสียงกีตาร์เสียงหลงเลยอ่ะ
เห็นเหล็กเป็นแสนอ่ะ
แล้วมันดูแล้ว
เออปล่อยปล่อยปล่อยอุดไป
เอาไปไว้ในแชมป์มาไว้ในแชมป์ก่อน เป็นแสนอ่ะเนี่ย
ใจเย็นๆอะไรใจเย็นนะครับ
ไม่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 ไอไอมันบอกมันบอก เอช เค เปล่าเพราะว่าบ้านเนี่ยเห็นเห็น เอช เค ไป raid อยู่นี่
เฮ้ยทำไมป้อมไม่เกมไม่ยิงผมวะ
เก็บบ้างเก็บบ้าง
ยิงตองยิงตัวไหนหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ย ตองยิง โอ้ ผมเสียบ้องเหล็กไปลูกหนึ่งฟรีเลย ดึงผมก่อนที่ผมตัวระเบิด
ไหนไหนวะเราต้องยิงต้อง
เฟิร์สดึงหน่อยเฟิร์สลงมาดึงหน่อย
ต้อง raid ต้อง raid จากตรงไหน
เลยประตูพี่เลยประตูแล้วค่อยเข้า
ประตูไหนประตูไหนประตูข้างหน้าเราเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บิวอยู่หลัง
อุ้ยตัวจังวะ
อ๋อพี่เมฆอ๋ออ๋อเกมบั๊ก
ใครดึงหน่อยดึงหน่อย เอ็นดีเอ็นดี
ไม่พี่กีตาร์พี่เดี๋ยวผมชี้ดู
เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างเฮ้ยระวังระวังมันหัวนู้น
ไอ้แล้วของมึงจะเอายังไงเนี่ย
เก็บเลยพี่เก็บเลย
ไม่ได้ของ
นี่รู้ ไอ้บ้า
แม็กมียา
เออแม่บองอ่ะ
ตรงบล็อกไฮ
ต้อง warp ต้อง warp มา
รอป้องป้อง
หมด
เนี่ยเราเราจะเลททางที่มันวิ่งออกมาพี่ตา
ของไอ้ไทยอ่ะไทยเกิดยัง
ผมไม่มีเตียงก็ดิ
โอ้โหเป็นนาน
เห็นแล้วเอง
ว่าคนเขียวตรงนั้นมา
ผมนะผมนะ
สเก็ตขี่สเก็ตด้วยพวกเราใช่ไหมนะ
ได้ยิงเอ็มเจ็ดได้ปะมีแต่ปืนเดียวอ่ะ
ของกูยังไม่เมฆ
หวานหวานก็ชุบได้หวาน
เนี่ยไอ้เหี้ยเด้งเกมมาทีตายแล้วอ่ะ
อยู่พี่อยู่พี่
พี่เฟิร์สไม่ลงมา
พี่เมฆพี่เมฆไม่ต้องตายพี่เมฆพี่ตามต้องตายเดี๋ยวพี่ชุบมาแล้ว
ไม่ทัน
ลงแล้วลงแล้ว
เอาละครับตอนนี้คือผมก็เด้งรัวๆเลยนะเด้งทีนึงก็สองสามรอบเลยกว่าจะเข้าเกมได้คือน้องผมเขาก็เจาะเข้าไปข้างในแล้วคือผมก็ไม่ได้เก็บภาพตรงนั้นเลยคือเสียดายอยู่เหมือนกันผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะอยู่ดีๆมันก็เด้งนะเซิร์ฟเนี่ยคือเด้งบ่อยมาก
ตีมาตีมา
ไปไปไป
ไหนอะมัน
ค่อยมาพี่พี่ปล่อยผม
ไม่แล้วแล้วพี่จะเข้ายังไงไอ้เข้าทางไหนวะน่ะ
พี่ต้องร่อนเข้าเป็นรูอ่ะรูรูทางอ๋อทางถนนหน้ามันจะเป็นรูชั้นสองอ่ะ พี่เมฆมันลากพี่เมฆยิงมันพี่เมฆมันมันมันลากก็ไม่ได้พี่เมฆ
พี่ดูอยู่แป๊บนึง
สวยพี่เมฆสวย สวยมาก
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวสองเข้ามาได้ เขามาเลทต่อแล้ว
ได้เลยได้เลย
เหมือนเหมือนมันกล่องหินจะแตกว่ะอันนี้กล่องบิวนี่กล่องอะไรวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ กล่องกล่องของฟาร์ม
เหี้ยคือคือต้องลงท่อให้ให้แม่นด้วยนั่นน่ะถ้าลงไม่แม่นนี่ก็
สามสองหนึ่งไป
วันนึงพี่ปั๊มยาอยู่พังของพังของทิ้งให้หมดเลยพังของทิ้งให้หมดเลย
เฮ้ยใต้ตีนผมมีตัวนะใต้ตีนผมมีตัวนะพี่กอยระวังนะ
เตียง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 
เคลียร์เตียงเคลียร์เตียง
ขี้ไอ้ขี้ไอ้นี่ไอ้นายไอ้นี่โอ๊ตอันนี้ไอ้แซนอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ไอ้สามใครคือสาม
ไม่รู้ตรงนี้นี่นี่นี่มีเมืองมีเมืองมีเพชรมีเทพด้วย
จำชื่อจำชื่อมัน อันนี้ไอ้สามอันนี้อันนี้ไอ้สาม
เยอะบาท
ใครมีหัวแคน
ไอ้นี่สาม
เฮ้ย ห้องเตาห้องเตาเดี๋ยวห้องเตาห้องเตา
นี่ขวานโดนขวานโดนไหนอ่ะ
นี่นี่ห้องเตาอุ้ยของของของอยู่ปะวะ
ขวานโดนที่ไหน
นี่ชั้นบนชั้นบนแม็กแม็กแม็กตรงตรงโต๊ะช่างหน้าสอนตรงโต๊ะช่างหน้าสอน
รู้แล้วพี่ผมผมยิงผมยิงกล่องผมยิงกล่องอยู่
เฮ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิดประตู
ตายตายพี่ตายตายตาย
สวยสวยสวย
อะไรขนาด
เฮ้ยพี่ขอรีเกมได้ปะ
เราไม่เป็น
นี่แม็กนี่แม็กกล่องกล่องไอ้กล่องพวกเนี้ยน่าสนนะเนี่ย เนี่ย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 แม็ก
Follow me. ถอย เออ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  หมดหมดใช้หมด
แม็กแม็กแม็กแปะดิเอาได้แปะดิ
ไปแปะบนหัว
ไม่ไม่เผื่อเผื่อมันมีของดี
เผื่อมีพวกระเบิด
เฮ้ยระเบิดเราแค่นี้เรา raid เรา raid บ้านเขาเลสจริงๆเหรอวะเนี่ย
อันนี้อันนี้เบียร์เบียร์จะเอาใช่ป่ะเบียร์
ผงเอ้ยผงขาวสองร้อยผงขาวสองร้อยเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มามามา
เร็ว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  ดูดิมีของปะ ไปข้างบน
คือมันก็น่าจะรู้ตัวได้แล้วนะว่ากูมันข้างบนอยู่เลยบนแล้ว
ยืนรอยืนรอของดีช่างมันจะอุดจะอุดจะอุดจะเออช่างมันช่างมัน
แต่เดี๋ยวของก็ดี
พังพังเตาพังเตาให้หมดเลยพังเตาให้หมดเลย อุ้ยเก็บแร่เก็บแร่
เอาเอาเอ้ยเก็บเก็บแร่ใส่ตัวเก็บแร่ใส่ตัว
เอ้ย
เก็บตัว
ไม่รู้กูเก็บแร่ก่อนแล้ว เออเรารอเรารอของย่อยเสร็จแล้วแล้วเราก็ค่อยย้าย โอ้ยดูกำนี่โคตรเยอะเลย
เฮ้ยเก็บกำเก็บกำออกเก็บเก็บแร่ออกเร็ว
เฮ้ยของเต็มของเต็ม เฮ้ยของเต็มของเต็ม กูเอาอะไรทิ้งดีวะแป๊บนึง
ไม่ไม่ให้คนอื่นเข้าไปช่วยเก็บดิ
ดิชุบดิ
เฮ้ย ต้องเก็บ
ชุบหน่อยชุบเฟิร์สเฟิร์สชุบไทยหน่อย
บอยบอยต้องเก็บให้นะ
เฟิร์สชุบไทยหน่อย
โคตรเยอะเลย
ตัวเต็มตัวเต็ม โอ้โห
โอ้โหต้าระวังนะตรงหอตรงหอมันยิงอยู่นะ เฮ้ย ยัดเลยยัดเลย เฮ้ยเฮ้ยแตกแตก เออเออบอยตัวเนี้ยแหละมันยิงวิน
เนี่ยไอห้องไอห้องเนี่ยไอห้องเนี่ยหน้าเลดเนี่ยไอที่พี่บอกตอนแรกเนี่ยระเบิดถังยี่สิบลูกอะ
พี่ปีนไปดูแล้วอ่ะปีนไปดู
ใช่เหรอมันมีมันมันมีแค่เตียงเหรอ
เตียงแล้วก็กล่อง กล่องปืนกล่องนึง
ไอพวกกล่องเดฟอะเหรอ
เปล่า ก็
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันลื้อมันลื้อมันลื้ออะไรอะมันมันลื้ออะไรอะ
เสียงใครลื้ออะไรวะ
มันอุดบ้านไม่ได้ปะวะ
เออเสียงใครลื้ออะไรก็มีกับสังกะสีแตก
มันลื้อเยอะมากเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลื้อมันลื้ออีกแล้ว
จอประตูนี้ไปได้เลย
เฮ้ยมันลื้อมันลื้อมันลื้อข้างบนหมดเลย เฮ้ยมันอุดมันอุด
เก็บหน่อยเก็บหน่อยใครก็ได้ มายิงตรงนี้ดิมายิงตรงนี้ดิจะแตกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ออกได้ตรงนี้ออกได้ มันซ่อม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  ออกได้เนาะ
ไป โอ้โห เอาบินนี่บินนี่เสร็จปลาฝึกโคตรเยอะ อ้ากูตาย
ไหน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  ไหนวะไหนวะ
เอ้ยกูตายเอ้ยมันมีตัวบินมา เออ เล่นวะ
ไม่มันมันลื้อแล้วอุดพี่มันลื้อแล้วอุดมันลื้อตรงนึงแล้วอุดตรงนึง
เอาล่ะครับทุกคนช่วงระหว่างที่ผมวิ่งกันอยู่ห้องตรงกลางวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคือระเบิดพวกผมไม่มีแล้วนะมีแค่ระเบิดถังนิดๆหน่อยๆคือผมก็ให้น้องอะต่อหัวขึ้นไปตรงนั้นนะเพราะว่าผมเห็นเขาออกมาจากห้องนั้นบ่อยคือเขามีเตียงอยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่คิดว่าจะมีบิวนะแล้วสุดท้ายน้องผมก็ดิฟเข้าไปคือเขาเปิดประตูมาแล้วก็ดิฟเข้าไปแล้วก็ไปเจอบิวแล้วก็บังเอิญได้บิวบ้านเขาเฉยเลยแล้วก็เราสามารถตั้งบิวได้ด้วย
ไอ้ที่ไทยครับเองช็อตเนี้ย
โอ้ผงขาวเราสอง
มันลื้อมันลื้ออยู่มันลื้ออยู่เอ้า
ผง ผงขาวเราสองร้อยเราจะจะระเบิดทั้งบ้านมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
พี่ได้พี่ป้อมปืนได้พี่ป้อมปืนเราได้บิวพี่เราได้บิวเราได้บิว
บอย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  ผมขอปืน
บ้านแตกเฉยเลยบ้านแตกเฉยผมไปปิดให้พี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปปิดให้
เอ้าสร้างสร้างได้เหรอ
ข้างหลังปิดป้อมก่อนบ้านแตก
แตกได้ไงวะ
ป้องมันปิดป้องมันปิดป้องมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังขึ้นไปปิดให้
อ้าวบ้านแตกเหรอ
พี่ได้พี่ได้ขอบิวหน่อย
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยผงขาวสองร้อยบ้านแตกเหรอ
พี่ได้พี่ได้เร็วเร็ว
<laughs> เกิน
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้ว
มามามา
ไอ้มันยิงอ้อเออ ไป โอเคทุกคนบ้านเขาก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับแตกแบบเอ่อแตกแบบที่ผมไม่คิดว่าน่าจะแตกอ่ะเออแล้วเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วของในบ้านของ raid ผมก็ไม่มีแล้วผมก็เลยโอเคเดี๋ยวผมน่าจะย้ายเซิร์ฟนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วคนเราอะนะก็เป็นคนเราอยู่วันยังค่ำ
มันมาแล้วแต่มันไอ้นี่กลับแต้มไม่ทัน
เขาเรียกว่าอะไรมันมันเข้าไม่ถึง
คงรู้มั้งว่าเราว่าเราปิดตัวเอง
มันเหลือ
ปีนี้โก้หัว
Follow me.
กูยิงชุดไฮสามเมตรแตก
Follow me.
ไอ้สัตว์แตกว่า กูดิ พี่โบส
ตาย
Nice.
โอ้มันว่ะใครอ่ะ
ยิงโซดาแตก
โอ้ที่ปากปากแล้วที่ปากสี่เนาะดูเอาดูในกีตาร์
ไอ้เอาครับไอ้แม็กยิงเหลือเลือดโคตรน้อยเลยร้านโอ้แบบนี้ก็ไม่เอานะ
เออกูอยู่คนเดียวกูบอกมันอะไรกูเอาแค่กูไล่ไป
เพื่อจะลืมเอา